เช้าวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องนะครับ ในพระวจนะคำของพระเจ้า แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าในช่วง ช่วงช่วงภาวะนี้เนาะพี่น้องก็คงทราบว่ามันอยู่ใน เรียกว่าภาวะแห่งความยากลำบาก ก็มีหลายคนที่ประสบปัญหาเรื่อง การ ติดเชื้อโควิด บางคนก็ญาติพี่น้อง บางคนก็คนใกล้ตัวบางทีเราก็อ่านข่าวทุกวันทุกเช้าเราก็รู้สึกเครียดรู้สึกกังวล วันนี้ก็เลยอยากจะหนุนใจพี่น้องในฐานะที่เราเป็น เป็นคริสเตียน พระเจ้าบอกว่าเรา มีกุญแจ สู่ชีวิตที่ยืนยาว พระองค์บอกว่าเราเนี่ย มีพระองค์ และหลักการของพระเจ้าเนี่ย เป็นหลักการที่มั่นคง เป็นหลักการที่ จะดูแลเรา ทั้งสุขภาพร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ เช้านี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่า เมื่อเรา เมื่อเราป่วยหรือบางครั้งเรามีปัญหาหรือคนรอบข้างเราป่วย เราก็รู้สึกว่า เราตกลงไปอยู่ในความทุกข์ลำบาก เรารู้สึกว่าเรา บางครั้งเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ ถ้าพี่น้องเห็นเห็นโรคร้ายนี้เราจะรู้เลยว่า มนุษย์นี่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย เราเราแพ้หรือเราพ่ายแพ้ต่อโรคภัยไข้เจ็บมาตลอด ในยุคโควิดนี้ก็เหมือนกัน มนุษย์ก็พยายามหาวิธีหาการ รักษา พยายามที่จะทำทุกสิ่ง หาวัคซีนหายาหาทุกอย่างแล้ว แต่สุดท้ายแล้วมนุษย์ก็คือมนุษย์ที่ยังไม่สามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ด้วยตัวเอง ในฐานะที่บอกว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย พระเจ้า บอกกับเราในพระคัมภีร์อยู่แล้วว่า พระคัมภีร์เป็นคู่มือสำหรับการดูแลร่างกายของเรา โอเคแหละยาหรือว่าวัคซีนหรืออะไรต่างๆก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยเราใน ในการดูแลในการรักษา แต่พี่น้องถ้าโควิดหมดไป พี่น้องว่ามันยังมีอะไรมาอีกไหม มันก็ต้องมีถูกไหมเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้ถูก อะไรไม่ได้ไม่ได้อยู่ มันอยู่กับเราชั่วคราวก็จริงแต่มันก็ยังมีสิ่งใหม่ที่พัฒนาเพื่อมา อยู่แล้วเพราะมันเป็นโรคร้ายมันเป็นไวรัสมันเป็นอะไรต่างๆแต่พระคัมภีร์เนี่ยเป็นคู่มือสำหรับร่างสำหรับการดูแลชีวิตของเราอย่างแท้จริงดูแลเราทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทานยาหรือเราจะรักษาด้วยวิธีใดก็แล้วแต่มันก็แค่ชั่วคราวในการที่จะรักษา มันไม่ได้อยู่กับเราถาวร แต่พระคัมภีร์อยู่กับเราถาวรเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะนำพี่น้องมา ในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะครับสุภาษิต บทที่สาม ข้อหนึ่งถึงสิบ เรามาค่อยๆดูไปในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ พระคัมภีร์ สุภาษิตบทที่หนึ่ง บทที่สามข้อหนึ่งนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าลูกเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของข้า แต่ให้ใจของเจ้าเฝ้ารักษาบัญญัติของข้า เพราะสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มวันเดือนปีของชีวิตให้ยืนยาวและทวีความสมบูรณ์พูนสุขให้แก่เจ้า พระคัมภีร์พูดชัดเจนเลยว่าพระองค์จะประทานชีวิตที่ ยืนยาว พระองค์จะให้สันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับเรา เพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายของเราเนี่ย จะมีชีวิตมีมีอะไรมีสุขภาพที่ดี มีความสุขเพราะสุขภาพเราดี เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งพาพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ พระคัมภีร์บอกว่า ให้เราเนี่ยยึดพระองค์เอาไว้ พระคัมภีร์บท บทที่สามข้อต่อมานะครับข้อสาม บอกว่าอย่าให้ความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ทอดทิ้งเจ้า จงพันมันไว้รอบคอของเจ้า จงเขียนมันไว้บนแผ่นจารึก แห่งหัวใจของเจ้า ดังนั้นจงหาความโปรดปรานและชื่อเสียงดีในสายพระเนตรพระเจ้าและในสายตามนุษย์ จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุด ด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้ พระองค์ในทุกทางของเจ้าแล้วพระองค์จะทรงทำให้วิถีของเจ้านั้นราบรื่น อย่าคิดว่าตนมีปัญญาจงยำเกรงพระยาเวห์และจงหันจากความชั่วร้าย นี่จะเป็นพลานามัยแก่เนื้อหนังของเจ้า และความสดชื่นแก่ร่างกายของเจ้า จงถวายพระเกียรติแด่พระยาเวห์ด้วยทรัพย์สินของเจ้าและด้วยผลแรกแห่งผลิตผลทุกอย่างของเจ้าแล้วยุ้งฉางของเจ้าจะเต็มบริบูรณ์และบ่อเก็บของเจ้าจะล้นด้วยเหล้าองุ่นหมักใหม่ นี่เป็นพระคัมภีร์ที่ อยากจะหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ว่า สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยมันเริ่มต้นด้วย จิตใจของเราที่ ดีที่เบิกบานที่มีความสุข จิตวิญญาณของเราที่เต็มล้นด้วย การทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะนำพามาซึ่งร่างกายของเราที่แข็งแรง และนำพามาให้ร่างกายของเรานั้นมีภูมิต้านทานไม่ว่าโรค ใดก็แล้วแต่ ไม่ใช่แค่โควิด แต่เป็นโรคทุกอย่างที่พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทรงดูแลเราผ่านทาง ชีวิตของเราที่เราใกล้ชิดพระองค์นั่นเอง ปัจจัยต่างๆที่ในพระคัมภีร์บอกเนี่ยผมสรุปมาสั้นๆนะครับว่า พระองค์บอกว่าปัจจัยเหล่านี้จะทำให้เรามีสุขภาพดี คือหนึ่งในตอนแรกเลยที่บอกว่าความนิ่งสงบ พี่น้องการที่เรานิ่งสงบหรือเราเตรียมพร้อมหรือเรามีชีวิตที่ไม่ ตื่นตระหนก ต่อบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ไม่ไม่ ไม่ตื่นเต้นอยู่ตลอดหมายถึงว่าเราไม่ไม่ไม่หวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา แต่เราเราต้องรู้ว่า เรามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่าพระองค์ทรงปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตกับพระองค์ เพราะฉะนั้นพระองค์จะทรงดูแลเรา แต่เหมือนกันเรายังอยู่ท่ามกลาง คนในโลกนี้หรือว่ายังอยู่ท่ามกลางภาวะโรคระบาดเป็นไปได้มีโอกาสที่เราอาจจะ ประมาทหรือเราอาจจะ ไปเผชิญบางสิ่งบางอย่าง แต่พระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่ดูแลและช่วยเหลือในชีวิตของเรา ขอให้เราไม่ ตกใจหรือว่าไม่ ไม่แพนิคจนเกินไปในสิ่งที่เกิดขึ้น พระองค์จะทรงดูแลพระองค์จะทรงรักษาเราแม้เราจะพลาดพลั้งหรือแม้เราจะไป ติดหรือเราอาจจะเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมา พระองค์ก็มีวิธีของพระองค์ในการที่จะรักษาเราแต่สำคัญที่สุดก็คือเราจะไม่ตกใจเราจะนิ่งสงบแล้วเราจะร้องทูลต่อพระเจ้า อย่างพระคัมภีร์พูดเหมือนกัน อันที่สองคือให้เราวางใจในพระเจ้า อันนี้ไม่ได้เพียงแต่เรื่อง สุขภาพร่างกายแน่นอนขอให้เราวางใจพระเจ้าในทุกๆเรื่องในทุกๆกรณี อย่าเว้น ไม่ว่ากรณีนี้เราต้องพึ่งพาพระเจ้ากรณีนี้เราพึ่งพาตัวเราเองไม่ใช่พระเจ้าบอกว่าพระองค์อยากให้เราพึ่งพาพระองค์ในทุกเรื่องและให้เราวางใจพระองค์ เรามาเป็นคริสเตียนเนี่ยพระเจ้าปรารถนาสิ่งเดียวก็คือให้เราเชื่อและวางใจพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงทำไมครับ เพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับเรา ถ้าเราไม่วางใจพระเจ้า แล้วเราวางใจตัวเราเองเราพึ่งพาตัวเราเองเราก็พยายามที่จะ ทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเราเองและเป็นยังไงครับสุดท้าย เราก็เหนื่อย เราเหนื่อยไม่พอทำให้คนรอบข้างเราเหนื่อย แต่อย่าลืมนะครับถ้าเราวางใจพระเจ้าเราหนุนใจตัวเรา เราเชื่อว่าพระเจ้าจะดูแลจะช่วยเหลือเราคนรอบข้างเราก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้นไปด้วย เราจะหนุนใจคนรอบข้างไปด้วยชีวิตของเราด้วยเอเมนนะครับนะครับถัดมานะครับความซื่อสัตย์ พระเจ้าอยากให้เรา ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า หลายครั้งบางทีเราเจ็บป่วยหลายครั้งบางทีเราเครียดเรากังวล เราก็ มีโอกาสในการที่เรารู้สึกว่า มันดาวมันรู้สึกว่าเราอยากจะไปหาบางสิ่งบางอย่างมาทดแทน ยาอะไรที่ดีที่สุดสำหรับในระยะนี้เราก็พยายามไปหาไปพึ่งพา แต่ยาที่ดีที่สุดก็คือการที่เราได้เข้ามาใกล้ชิดพระเจ้า พระเจ้าจะเป็นคำตอบให้กับเราพระเจ้าจะอวยพรเราพระเจ้าจะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา เราต้องซื่อสัตย์ในการที่จะหาพระองค์ก่อน นะครับถ้าเราไม่ พึ่งพาพระเจ้าตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยแล้วเราก็กระวนกระวายเพราะความรู้ความจำกัดของเรามีเพียงเท่านี้ แต่อย่าลืมว่าถ้าเราหาพระองค์พระองค์ไม่ได้เป็นพระองค์ไม่มีความจำกัด พระองค์จะทรงเปิดทางให้กับเราพระองค์จะทรงอวยพรเราหาวิธีให้กับเราโดยที่บางครั้งเกินกว่าที่เราคิดได้ด้วยซ้ำ นะครับก็อยากให้พี่น้องได้มีความซื่อสัตย์กับสิ่งนี้ด้วย ถัดมานะครับความถ่อมใจ พระคัมภีร์พูดชัดเจนเลยว่าให้เราต้องถ่อมใจความหยิ่ง เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความถ่อมใจอย่างแน่นอนพี่น้องครับผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ก็ ประสบความสำเร็จใน ในการ ทำงานประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต หรือแม้แต่ประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพร่างกาย มันเกิดความ รู้สึกภาคภูมิใจเล็กๆภายในจนกระทั่งบางครั้งเราลืมไปว่าจริงๆแล้วทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นคือสิ่งที่พระเจ้า อวยพรและดูแลในชีวิตของเรา เราต้องถ่อมใจเราต้องเชื่อฟังพระเจ้าเราต้องรู้ว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยั่งยืนเลยถ้าเราพึ่งพาตัวเราเอง พี่น้องครับ เราพึ่งพาตัวเราได้ขนาดไหน เราพึ่งพาความรู้ความสามารถของเราได้แค่ไหน พระคัมภีร์พูดชัดเจนแล้วว่าเรามีความจำกัด เราทำเฉพาะลำพังตัวเราเองเรายังมีความจำกัดขนาดนี้แล้วเราจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ขนาด แต่ถ้าเรามีพระเจ้าเราถ่อมใจลงพระเจ้ามี หนทางในการที่จะดูแลในการที่จะช่วยเหลือ นอกจากเราแม้แต่คนอื่นพระเจ้าก็ยังช่วยเหลือผ่านทางชีวิตของเราได้ ขอให้เราเชื่อและวางใจและถ่อมใจลงในการที่จะให้พระองค์เข้ามาช่วยเหลือเรา นะครับเราต้องพึ่งพาพระเจ้า สุดท้ายนะครับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พระคัมภีร์บอกอยากให้เราได้แบ่งปัน อยากให้เราได้แชร์ไป พี่น้องเห็นเลยนะครับในสถานการณ์ โควิดเนี่ย เราเห็นเลยนะครับว่า พี่น้องของเราเนี่ยมีใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างมากมาย ทุกคนมีความจำกัด แต่ทุกคนไม่มีไม่ได้จำกัดในความในการให้ที่อยากจะแบ่งปัน ผมเห็นการการ การถวายของพี่น้องผมเห็นการช่วยเหลือของพี่น้องในการนำของมามาช่วยเหลือกันและกัน ไม่เพียงแต่กันและกัน เรายังช่วยเหลือคนข้างนอกช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ลำบากหรือแม้แต่คนยากไร้ ผมเห็นหลายครั้งที่เราได้ออกไปทำสิ่งต่างๆการไปแจกถุงยังชีพการไปทำอาหารแจกพี่น้องมีคนอยากสนับสนุนอย่างมากมาย นี่คือสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกถึงหัวใจของการให้บ่งบอกถึงการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพวกเราทุกคนอยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่พระเจ้าบอกว่า อย่าเก็บ เอาไว้กับตัวเรา คนเดียว หลายครั้งที่เรา ที่พระเจ้าอยากจะอวยพรในชีวิตของเราแต่เราปิดกั้นพระพรจากพระเจ้าเองแหละ อย่างที่เราเคยเปรียบเทียบว่าเราถ้าเรา เรากำบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ หรือเราหวงแหนบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ และเราคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราต้องปกป้องเอาไว้เราไม่ อยากแจกจ่ายและไม่อยากให้เราก็กำมันเอาไว้ แต่พระเจ้าบอกให้เราแบออกพระเจ้าอยากให้เราเหยียดออกพระเจ้าอยากให้เราถวายอยากให้เราแบ่งปัน เพื่ออะไรครับเพื่อมือของเราเนี่ยจะได้รับพระพรจากพระเจ้า มากกว่าสิ่งที่เรากำเอาไว้ เพื่อพระเจ้าจะได้อวยพรในชีวิตของเรา หลายคนยังกำบางสิ่งบางอย่างไว้แต่พระเจ้าอยากให้เราแบออกอยากให้เราเปิดมือมือของเราให้สิ่งเหล่านั้นกับคนอื่นแล้วพระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับเรา อยากหนุนใจพี่น้องจริงๆนะครับว่าการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การให้ ไม่มีใคร ที่ยากจนเกินไปจนกว่าที่จะให้ ไม่มีแน่นอนพระเจ้าปรารถนาให้เราให้ปรารถนาให้เราแจกจ่ายออกไปสิ่งเหล่านี้พระเจ้าจะทดแทนด้วยอะไรครับสันติสุขและพระคุณความรักที่เต็มล้นในชีวิตของเราพี่น้องอาจจะไม่รู้ตัวการให้มันให้ความสุขจริงๆเหมือนที่พระคัมภีร์พูดชัดเจนเลย มันทำให้เรามี จิตใจที่แช่มชื่น เพื่อจิตใจเราเบิกบานเรารู้สึกดีมีความสุข สุขภาพร่างกายของเราก็จะดี เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้น การนิ่งสงบการวางใจความสัตย์ซื่อกับพระเจ้าความถ่อมใจการให้การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพราะฉะนั้นสุขภาพของเราทุกวันนี้ดี เพราะอะไรเพราะเราทำสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับในเช้าวันนี้ สุขภาพ ฝ่ายวิญญาณ สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา สุขภาพร่างกายจะตามมาจิตใจจิตวิญญาณ ที่ดีจะทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงอยากให้เรากลับไปใคร่ครวญเพิ่มเติมนะครับในพระคัมภีร์บทที่สามข้อหนึ่งถึงสิบวันนี้ เพื่ออะไรเพื่อชีวิตของเราจะได้รับการ ดูแล ชีวิตของเราจะมี จิตวิญญาณจิตใจและร่างกายที่แข็งแรง เพื่อรับใช้พระเจ้า เพื่อได้มา ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าได้มานมัสการพระเจ้า ได้มาสามัคคีธรรมร่วมกันเหมือนอย่างเช้าวันนี้ที่เรามีโอกาสได้เข้ามาร่วมกัน ดีไหมครับอยากหนุนใจพี่น้อง ประมาณนี้ ให้เรา อธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ขอพระวจนะคำของพระเจ้าวันนี้จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา ขอให้เรามีชีวิตที่ยืนยาว ขอให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้เรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงที่มาจากพระเจ้า ขอให้เราพึ่งพาพระวจนะคำของพระเจ้าให้พระคัมภีร์เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราอย่างแท้จริง โอ้พระบิดาเจ้าขอให้เช้าวันนี้ เป็นเช้าวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสได้เข้ามาอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกัน ขอพระเจ้าเมตตาโปรดทรงดูแลเราทุกๆคน ไม่เพียงแต่ชีวิตของเราแต่ขอพระเจ้าดูแลคนรอบข้างเราด้วย ไม่ว่าญาติพี่น้องของเรา ขอพระเจ้าประทานสุขภาพที่แข็งแรง ขอพระเจ้าปกป้องเราจากโรคร้ายต่างๆที่กำลังระบาดอยู่ และขอพระเจ้าเป็นกำลังที่เข้มแข็ง ที่ไม่เพียงแต่ชีวิตของเราเท่านั้นที่จะได้รับการดูแลจากพระเจ้า แต่เราจะเหยียดชีวิตของเราออกเพื่อดูแลผู้อื่นเพื่อปกป้องผู้อื่นด้วยพระบิดาเจ้า เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าจะอวยพรในชีวิตของเราเพื่อให้เราได้เป็นพรต่อคนอื่น ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าให้ชีวิตของเรานั้น จะดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ หลักการพระวจนะคำของพระเจ้าอย่างแท้จริง ขอให้พระคัมภีร์ทุกข้อทุกตอนเป็นจริงในชีวิตของเรา และขอให้ชีวิตของเรานั้นได้รับการ ปกป้องจากพระเจ้าอย่างแท้จริง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้ เราฝากกันและกันไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซูเจ้า เอเมนเอเมน